โอ้ย เฮ็ดได้ล่ะครับ ซ่างเป็นจั่งใด
ปวดหัวเลย
โอ้ย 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 ลักษณะนี่ปวดแข้วแล้ว
จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว แข้วกะว่อง
อีหยังแข้ว อีหยังนี่
แข้วกะว่อง
โอ้ย ตาย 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 อีหยังถอดออกมาเบิดปานนั้นบ่นี่ โอ้ย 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 เอา
ตับไตไส้พุงก็บ่ยัง
อ้าว โอ้ เอาออกมาเลยบ่นี่ โอ้ย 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 มันเป็นจั่งใดล่ะอีพ่อเอวทอง
โอ้ย กะนี่ล่ะ
จักสิได้เกี่ยวนำเขาบ่ดอกปีนี้
โอ้ย
ตาย ตาย ตาย
ปวดหัวอยู่นี่
อีหยังนี่ก็ล่อนเบิดบ่นี่
เบิดนี่
นี่ก็เรียบร้อยบ่นี่
เรียบร้อย
โอ้ ตาย
แนวอันใดมันสิได้ แต่ว่ามันสิได้บ่
หมุน หมุนแนวนี้ หมุน หมุน หมุนแนวนี้ บ่ยังดอก บ่ยังดอก ไผล่ะพาว่ามันเลยอัน เลียนอันล้อรถเกี่ยวเล่นบาดนี้
สมัยเด็กน้อย สมัยเด็กน้อยก็เลียนยางรถ
เออ โอ้ย มาเลียนอันรถเกี่ยวเล่นละบาดนี้ โอ้ย ตาย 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 เป็นจั่งใด อ้าว เสียไปไสล่ะ
โอ้โห
โอ้ย ตาย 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 เบิด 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 เบิดสภาพ เบิดสภาพ เบิด เบิด โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
นี่จั่งใด เบิ่งล่ะ
หยังเนาะ มึงทีละ มึงทีละ
ยกมัน เออ แน่น
แน่นอยู่ ลูกปืนแน่นอยู่ ตัวนี้เด้ ตัวเทิงเด้ ตัวเทิง
ตัวเทิง แน่น
โอ้ แน่นอยู่ โอ้ ตาย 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 ตาย
เห็นไหมเบิด
อ่ะ ถอดออกปานนั้นมันสิได้เกี่ยว
บ่ฮู้เลย ตับพูดเลย
ถอด อีหยังล่ะ คือจั่งโกโวเกเวบาดนี่
ถอดไส้ออกให้กว่ากระสือ
ฮะ
ถอดไส้ออกให้กว่ากระสือ
เอา นี่ก็บ่มี ก็ให้มันได้เกี่ยวได้เด้อ ปีนี้เด้อ คันสิถอดคักปานนี้ ประกอบเข้าคืนได้บ่ล่ะ
เบอร์ 15 บ่วะ
ฮะ
เบอร์ 16 เบิ่ง เบอร์หยังนะเพิ่นน่ะ
นี่เด้
มันเอาน็อตหยังดอกมาใส่นี่
นั่นเด้ 16 เออ นั่นล่ะ
โอเค
นี่เด้อร้อย เป็นตาได้เกี่ยวบ่ล่ะปีนี้
บ่ฮู้เลย
โอ้ย
เกี่ยวกับ
ซ่างใหญ่บ้ายปานนี้
เลยจั่งว่าบ่มั่นใจ จั่งใดก็ให้มันมั่นใจเด้อ
เออ กัดแข้วนะจี
เนี่ยซ่างใหญ่เฮ็ดเว้ย ซ่างใหญ่ถอดเสื้อใส่
Oh my god.
จังนั้นก็ไปนั่งเข้าอ้าปากเลย
เบิ่งบ่จืด จักอันใดเป็นอันใดบาดนี่
ถ่ายตานั่นแนวไปตาก็นอน
ก็เพราะว่าถอดเบิ่งที่ซ่าง ก็เพราะว่านอนดุดเลยบาดนี่ โอ้ย มันเป็นจั่งใดล่ะซ่าง เบิ่งดินี่ เอ้า ล้อก็ถอดออกคอลอแคแลเบิดนี่
เรียบร้อย
อีหยังล่ะ ใส่เบิ่ง มันเป็นจั่งใด ใส่กล้วยเบิ่ง
โอ้
โอ้ย
หัวอีเก้
ค้อน ค้อนให้กว่าหัวหมอลำซิ่ง
จบ จบ เจ้าของนาเขาสิเกี่ยวบ่ล่ะพ่อ
บ่เกี่ยวก็เอาไว้ถ้าจอดเบิ่งกันตัว
เอาไว้เฮ็ดโกดปลาบู
โอ้ย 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 มาสร้างว่าแท้เนาะบาด อีหยังจะถอดออกเบิดเบิดสุอย่าง
แห้งเลยลูกพ่อจะขาดเลยลูก
มันสิประกอบได้ขึ้นบ่ล่ะนี่มันสิประกอบได้ขึ้นบ่
น็อตจะอยู่หมึงได้แน่มึงเลย
โอ้ย
อยู่บ้านพ่ออีพาน
ตายตายตาย
ก่อนมาก่อนก่อนเนี้ยติดตี้เหนียว
เขาก็เงิดคือกันละบาดนี่ถอดออกเบิดสุอย่างปั้นน่ะ
ถูกไหมเออนี่
น็อตนี่มันได้ครบสุอันเด้อน็อตเด้อเบิ่งทีละซากจะได้ถอดเสื้อ
มันตีออกดีๆเขามีแต่ประกอบใช้ตัวนี้ตีออก
เออ เขามีแต่ประกอบใส่อันนี้ตีออก <laughs> โอ้เบิดสละ